สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะก่อน แต่สวัสดีค่ะหรือยัง
อุ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอะไรคะ วันนี้วันอาทิตย์สีแดงค่ะ วันคริสต์มาสแต่ไม่ได้ใส่ชุดคริสต์มาสนะคะ
เอาเดี๋ยว
กำมือจะสีใส่
ใส่ใส่
เด็กๆทำอะไรคะ
ใส่ใส่ใส่เร็วๆค่ะใส่เร็วๆ
ไม่ใช่ แทนไม่ชอบ
เดี๋ยวแทนไม่สอบนะ ใส่แล้วพี่แทนชอบนะ
ไม่แทนชอบ
พี่แทนมาเล่นม่านด้วยนะต้องใส่นะใส่ใส่ใส่
ไม่ไม่
แทนชอบนะ แต่แทนไม่ชอบนะพี่โต้ใส่ให้เร็วๆ
ไม่
นะ
ไม่
อุ้ยไข่มุก ว้าว
ไข่มุกสวยไหมลูก สวยไหมฮะ
แต่อะไรนี่
ไม่ใช่
อะไรนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่อะไรนี่ตีตูดเลยตีตูดเลยนะ
รอป้าอ้วนนะคะ ตอนนี้พาป้าอ้วนมาร้านอะไรนะ พาป้าอ้วนมาละลายซับค่ะ แต่ว่าตอนนี้ป้าอ้วนอยู่ที่ร้าน JT นะคะ ส่งของค่ะ ส่งของเสร็จจะไปไหนคะพี่โต้ มาหูอะไรตัววะ ส่งของเสร็จจะพาป้าอ้วนไปธุระค่ะ เดี๋ยวมารอกันนะคะป้าอ้วนจะมาทำอะไรนะคะ
ตาตาสวยไหมเดย์เดย์เออ
ระว่างรอ ระว่างรอมาสั่น ระหว่างรอนะคะ
ไม่จะไม่ได้
เก็บแล้ว
เอาไม่ใส่ลูกมาให้ป้าใส่มาให้ป้าใส่ มาพี่กินป้าใส่
อุ้ยป้าจะใส่แล้ว ป้าสวยนะ
ไม่จ๋าไม่ใส่ป้าใส่เองก็ได้
เบา
ป้าจะปีน
เอาเดี๋ยวตุ๊กตา อ่ะเด้งเด้งเอาหนึ่ง ตุ๊กตาเอาเดย์เดย์เดย์เอาตุ๊กตา เอาเดย์เดย์เอาตุ๊กตาเลย โอ้ย ตาแต่เลย
แผล
ทำแผลพันแผล โอ้ย อุ้ยทานางค่ะเพียบด้วยนี่ มีคุณสตรีนะ เฮ้เฮ้เฮ้ จริงมาเฮ้ เอ้มามาแน่แน่
นี่
เก็บไว้
ระบง
เดี๋ยว
ระบงแตก แตก
โอ้ยยังไม่แตกค่ะ เอาโอ้ย เจอ ไปเลยค่ะ เป่าเป่าเป่า
ไม่ใช่ใช่
จับให้ค่ะ เป่าเป่า เป่า
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเลยค่ะหน่อย
เห็นเลย
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อ่ะจับ ดู
จับได้จับ จับได้จับได้
ว้าย
จับได้ จับได้
เอาเด่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เสร็จแล้ว เสร็จ
จะ
แล้ว
นี่ มันปล่อยไม่ได้มันจะ เอา
เอา
เอาอะไรล่ะ เอา เอาให้นะ เอา
เอา
ทำไมทำไมทำไม ทำไม ทำไมทำไม
เดี๋ยว ทำไม
ได้
อุ้ย มันปล่อยไม่ได้มันจะ
ไม่
เดี๋ยวมา
ไม่
ตัวมาถุงเห็นไหม น้ำมันโมโหเลย มันยาวอยู่เด้
ไม่อยากมากินไม่อยากเลยไม่อยากบ่
มีอยู่
เอาพี่โตมัดให้หน่อยค่ะพี่โต
ไม่มัดไม่มัด
มัดให้พี่กินสิลูก
มาผมไม่กิน แน่นี่ แน่น้อย
แล้วไปเททับ
แทนชอบ
แล้วไปเททับ
โอ้แทนชอบเลย
ไปเททับ
เออ
ไปเตียงแล้วไป
แทนชอบ
แทนน้องน้องเป่า แทนน้ำเป่า ไปแทนเป่า เราให้เต็มเป่า
ให้แทนเป่าฮะ ชอบไหมชอบไหม
ครับ
ชอบค่ะ
เอาไป เอาไปนะ
รอป้าอ้วนอยู่
ไอ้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 
เป็นอะไรคะ
เอ็มจี
FC มือจับไม้ ผู้ใหญ่บ้าน หันหน้ามาหา FC ด้วย ซดไหลซดไหล โอ้ยตามคิวป้า เป่าให้ป้าด้วยเป่า ให้ป้าหน่อย
เจ็บไหม
ป้าเป่าให้ โอ้ม หายหรือยัง หายแล้วค่ะได้แต่เป่าให้ป้าด้วยสิเร็วๆ ซบซบซบ ซบหน่อยค่ะ
เฮ้ย
เป่าให้ป้าหน่อยเออ
เฮ้ย เอา
นาริตะจะตังเทศ
หัวตำ หัวตำแล้ว
เป่า หายหรือยัง หายแล้วค่ะ เรารอเจ๊อ้วนอยู่ในรถนะคะ วันนี้จะพาป้าอ้วนไปทำอะไรนะ
ไป
ป้าอ้วนจะไปไหนคะลูก
ไป
อ้วนจะไปซื้อทองเหรอ
ซื้อทอง
นั่นแหละจะเอาทองไหม
ไม่มี
ไม่มีอยู่คอน่ะอะไรล่ะ
อะไร
เขียน
อยู่คอสวยไหม
เขียน
ที่แขนสวยไหมแม่
ที่แขนหายไปหมดแล้ว
ไม่มีค่ะ ที่คอสวยไหม
ไม่มี
โอ๊ยเอออยู่หัว
เอาร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
ไม่มี
มือจับไมค์
โอ๊ยอย่า
หัวใจเพื่อแฟน
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
อ๋ออย่าอะไรติน
อย่าดิ้นค่ะ
อย่าดิ้นนะคะ
อย่าดิ้น อะปุยุง สลามกินตับได้เนี่ย ดู ตายหรือยัง เรียบเลยยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ลุกขึ้นลุกขึ้น
เนี่ยป้าอ้วนมาแล้ว
ค่าส่ง41 บาท
อ๋อ
แต่ว่าถ้าจะลดต้นทุนนั่นเฮ็ดคือนั่นก็ได้ว่าซั่น
เฮ็ดคือหยัง
เฮ็ดคือเพิ่นส่งมานั่น
โอ้
เอาถุงดำ
อืม
เฮ็ดเป็นรูปส่งมันเลยนะจังมันจะบ่มีค่ากล่อง
โอ้เออ
มันจะลดต้นทุนโรงพยาบาลเพิ่นจะแล่นเข้าบ้านเฮาซุมื้อ
โอ
ตอนบ่าย้โมงว่าซั่นถ้ามีก็คือทักหาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเข้าไปของของนี่ลุยของอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของแพรวพราวอยู่แล้วนะ
เออ เออ อ๋อจ้ะ
สำบาย
จ้ะแพรวพราวเสียงทอง
แพรวพราว แม่สวยมากเลยเพิ่นว่า
แหละ ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์ กด ให้ช่อง
เดี๋ยวไปไหนคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยกมือขึ้นด้วย บ๊ายบายไปแล้วค่ะ
เอา เพื่อนทางใจ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย